เนี่ยคดีสำหรับคดีนี้มีการอนุมัติหมายจับอะไรยังไงข้อหาไหนบ้างครับ
ครับในเบื้องต้นก็เป็นเกี่ยวกับความผิดต่อพรบคอมนะครับ เพราะว่ามีการนำภาพลามกอนาจารเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ครับ แล้วก็ศาลอนุมัติหมายจับนะครับ
ครับส่วนในพวกพยานหลักฐานอะไรที่เรานำมายื่นเนี่ยหลักๆแล้วเป็นอะไรบ้างครับ
ก็เป็นภาพถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับพวกแชทข้อความนะครับกับกับกับนักเรียนนะครับ
ครับส่วนขั้นตอนต่อไปในทางคดีต้องดำเนินการยังไงต่อ
ก็ตอนนี้ทางพัฒนาสังคมนะครับเข้ามาแล้วก็เกี่ยวกับพวกน้องๆพวกเด็กๆก็อาจจะเข้ามาดูแลนะครับ ก็ หากมีการสอบสวนเพิ่มเติมได้ความว่ามีความผิดเกี่ยวกับเรื่องอนาจารนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง การพรากผู้เยาว์นะครับ ก็ต้องพนักงานสอบสวนก็จะดำเนินคดีต่อไปครับ จากการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อไป
ครับอ่าสำหรับทนายไพศาลเห็นว่าคดีนี้เนี่ยเป็นพยานเหรอครับ
เป็นพยานนะ
เพราะว่า
ก็เป็นคนสอบข้อเท็จจริงน้องๆนะ แล้วก็ต้องเข้าใจเจ้าที่ตำรวจก่อนนะครับ เพราะเรื่องเบื้องต้นเนี่ยมันเป็นเรื่องอ่อนไหวนะนะครับ เป็นเรื่องของเด็กและเยาวชนนะ อันนี้ในส่วนของคดีเนี่ย ถ้ามันมีเรื่องของกระทำชำเราด้วยนะ ถ้ามีปรากฏหลักฐานว่ามีนะ มีการขยายผลต่อไปก็ต้องถูกแจ้งความเพิ่มนะฮะแต่แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มนะครับ ก็ตรงนี้ก็ในส่วนของเอ่อระนองนะ ซึ่งเป็นบ้านของเพื่อนผมนะโกบอยนะครับ แล้วก็วันนี้เขามาที่ร้องมาที่หมอปลาและนายไพศาลจากรายการโหนกระแสนะ ก็ต้องบอกว่าเราทำเต็มที่นะครับ จนสุดท้ายได้หมายจับมาแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วว่าจะ เอ่อดำเนินการต่อไปยังไงเอ่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมยังไง เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะฮะครับ
อ่ะ หมอปลาครับ
อ่าก่อนอื่นนะ ที่หลายคนกลัวว่าพอออกสื่อเนี่ยจะทำให้ภาพพจน์ของสถานศึกษาเนี่ยมองไม่ดี คุณอย่าคิดแบบนั้นครับ ถ้าตราบใดที่ยังไม่ออกสื่อ พวกคุณก็ไม่ยอมปรับปรุงและแก้ไขในส่วนที่พวกคุณกระทำผิดกัน เหมือนว่าพวกคุณเนี่ยกำลังเข้าข้างคนผิด ไอ้คนดีมันก็ทำงานลำบาก พอออกสื่อเราจะได้แก้ไขอย่างน้อย มันจะได้กระตุ้นอีกสถานที่หลายหน่วยงานที่ทำผิดแบบนี้ ว่าแท้ที่จริงแล้วเราเอาจริง คุณจะปล่อยให้คนชั่วมาลอยนวลอยู่กับลูกหลานเราที่เป็นเยาวชนที่เป็นนักเรียนที่น่ารักแบบนี้ไม่ได้นะคือไม่ต้องกลัวฮะ ถ้าเราไม่ทำผิดเราจะไปกลัวสื่อ เพราะสื่อเขาก็ต้องนำเสนอทั้งสอง ด้าน ทั้งด้านคนกล่าวหาคุณก็คุณก็ต้องมาตอบ แต่ไม่ใช่ว่าพอมีสื่อออกมากลัวพูดอะไรไม่ได้ เฮ้ยไม่ได้สถานที่มันจะเสื่อมเสียอย่าครับ เรานำเสนอเพื่อให้พวกคุณรู้จักการปรับปรุง รู้จักการแก้ไขไม่ใช่อวยแต่คนชั่ว แต่ก่อนอื่นนะ ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่นี่ดีมากครับสภ.เมืองระนองเนี่ย ตั้งแต่ผมลงพื้นที่ ช่วยเหลือคนมาเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่า ผมยังไม่เจอสภไหนเนี่ยดีเท่าสภเมืองระนองนี่เลยฮะเจ้าหน้าที่ดีน่ารักทุกคนนะ ไม่ว่าแต่ บางคนแต่ไม่เกี่ยวกับตำรวจนะ ในโรงเรียนอ่ะค่อนข้างที่จะไม่น่ารัก ถามอย่างตอบอย่างถามอย่างตอบอย่างเหมือนพยายามปกปิดคนชั่วนะฮะ
บอย บอยครับฝากอะไรนิดนึงในฐานะ
ครับผมในฐานะเอ่อเป็นลูกหลานชาวระนองนะครับ ก็อยากจะบอกกับผู้ที่เสียหายนะครับ คุณอย่ากลัวครับ ต้องออกมาปกลูกปกป้องลูกหลานเรา นะครับ สิ่งที่ นักข่าวหรือทนายไพศาลนะครับ ที่เข้าไปสัมภาษณ์แล้วก็นัดกันว่าจะมาแจ้งความ มีบางคนก็กลัวไม่ทราบว่าอิทธิพลหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ ผมขอยืนยันนะครับ พวกเราทั้งสี่คนห้าคนนี้นะครับ ไม่มีวันทอดทิ้งคุณครับ นะครับ ขอบคุณครับ